นอยู่แล้วนะ
เออขอเสียงด้วย
คนไหนอะคนไหนอะ
อ่ะแต่ว่าอย่างนี้ก่อนดีกว่า วันนี้เดี๋ยวเราแนะนำตัวกันหน่อยดีกว่าครับ
เป็นทางการเป็นทางการ
ได้เลยครับ
สวัสดีครับพวกเรา
K-OTIC คร
K-OTIC ครัับ
บ
รู้สึกดีมากเลยครับ ต้องบอกเลยว่าทุกครั้งนะครับที่มีคอนเสิร์ตคามิกาเซ่เนี่ยเป็นการแบบเหมือน reunion
อืม
ให้พวกเราเนี่ยได้กลับมาเจอกันแบบคิดถึงกันแต่ไม่ใช่แค่พวกเราเจอกันนะครับ
ใช่
พวกเรามาเจอกับทุกคนด้วยนะครับ แต่ ในข่าวร้าย ก็ย่อมมีข่าวดี
เมื่อกี้ข่าวดี
ในข่าวดีก็ย่อมมีข่าวร้ายเสมอ คือด้วยความที่อายุมากขึ้นตามทุกคนแล้วนะครับ ข้อเข่าเราก็
อ่ะ
อายุมากขึ้นด้วยก็เช่นกัน ไม่รู้ว่าวันนี้จะเป็นคอนเสิร์ตสุดท้ายหรือเปล่าพี่ป๊อป
จริงเหรอ
จริงเหรอ
สุดท้ายไหมพี่จงเบ
ไม่เขาเราแข่งบ้างนะแข่งเลย
แล้วก่อน เพราะ พูดภาษาไทยชัดๆ อะไรเราแข็งบ้างนะ
ตั้งใจพูดไม่ชัดเพราะว่ามันเป็นคอนเซ็ปต์ของเรา
อ๋อคงคอนเซปต์เกาหลี
ใช่
안녕하세요
안녕하세요. 안녕하세요.こんばんは皆さんこんばんは
อ้าวอ้าวอ้าว
こんばんは
คนคอนเซปต์คนคอนเซปต์
มาด้วยญี่ปุ่นมาสองไงญี่ปุ่นมาสอง
แต่อย่างที่บอกครับ
คนละครึ่งไงคนละครึ่ง
จะเป็นคอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายหรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่รู้ก็คือว่า
ครับ เออไม่อยากให้เป็นคอนเสิร์ตสุดท้ายเพราะว่าเรามีเพลงเยอะมากเลยที่เราแบบอยากเล่น
ไม่อยากให้คอนเสิร์ตสุดท้าย
ครั้งที่แล้วเราก็เล่นได้สักนิดนึง
นิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆใช่
ครั้งนี้เราก็เล่นได้อีกสักนิดนึง แต่มันมีอีกหลายเพลงที่แบบเออเราอยากจะให้ทุกคนฟังไหนอยากรู้เหมือนกันว่าทุกคนอยากฟังเพลงอะไรของ K-OTIC บ้างครับ
อะไรนะครับ
อ๋อ
บอกว่าไม่รู้สักเพลงของ K-OTIC เลย
ไม่ใช่
อ๋อเหรอครับ
เขาบอกหลายเพลงมาก แต่ว่าพวกเราแอบจับใจความทันด้วยเมื่อกี้
ว่า
ว่า
เพลงนี้เพลงนั้นเพลงนี้เพลงนั้น พวกเรา มาให้อยู่แล้ววันนี้
อ่าใช่ทั้งหมดอยากร้องเพลงอะไร
จริงผมชอบเพลงในช่วงเปิดตัว
แต่เดี๋ยวก่อนเราเคลียร์กันก่อน
เมื่อกี้หันมาแล้วเพิ่งเห็นนี่เสื้อขาดตอนเต้นหรือว่ามันเปิดอย่างนี้มาตั้งแต่แรกแล้ว
ดีว่า
ซิปมันพัง
เก็บยังไง
เล็กขึ้น
มันน้อยชิ้นลงทุกวันทุกวันทุกวัน
เพิ่งหันมาเห็นโอ้โห
สุด
พูดตั้งนานเนาะ
เราต้องยอมให้พี่เขาครับ อ่า
โอเคถ้างั้นเมื่อกี้ได้ยินหลายเพลงมากเลยเดี๋ยวเราอยากจะไปเช็คดูว่าโซนไหน ร้องเพลงของเราได้เก่งที่สุด
ครับ
เรามาลองเช็คกันดีกว่านะครับกับเมดเล่เพลงนี้ของพวกเรา
ได้เลยครับ